ก่อนรับชมนะคะ โปรดทำความเข้าใจนะคะ คลิปคลิปนี้เป็นการดูดวงแบบ general reading อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม การดูดวงที่แม่นยำที่สุดคือการดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะคะ จะดูกับโบก็ได้หรือกับหมอดูท่านอื่นก็ได้นะคะ มีความถูกต้องแม่นยำเหมือนกันทั้งนั้นเลย
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel MuMinimal นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นการดูดวงให้กับชาวราศีมังกรค่ะ ประจำเดือนกันยายน สองห้าหกห้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน การเงินสุขภาพ การเรียนโชคลาภลาภลอยนะคะ เรามาดูกันว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ รวมถึงดูพื้นดวงเนาะว่าในเดือนนี้ ชาวราศีมังกรค่ะ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง มาเริ่มกันที่พื้นดวงนะคะ มาเช็คกัน เอ่อ เราจะแต่งรายปักษ์ด้วยนะคะ สำหรับ เอ่อ ในคลิปคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นปักต้นเดือนวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้า และปักปลายเดือนนะคะ วันที่สิบหกจนถึงสิ้นเดือนนั่นเอง มาเช็คดวงกัน เราไปกันอย่างแบบรวดเร็วรวดเร็วสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ เดือนกันยายน เป็น energy ของความต้องมีความรอบคอบระมัดระวังในการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างนะคะ อาจจะมีคนเข้ามารบกวน คน คนเข้ามาแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าเข้ามาหาผลประโยชน์ เข้ามาหลอกลวง หรือว่าเข้ามาหาผลประโยชน์จากเราก็ได้นะคะ มาขอโอกาสหรือ คือถ้าเป็นในเรื่องของความรักเนี่ย พื้นดวงก็อาจจะแบบ การจะมีคนที่เคยถูก เขาเรียกว่าคนที่ทำให้เราเจ็บช้ำน้ำใจเสียใจแบบ เอ่อ แบบหลอกเราโกหกเรา แล้วก็ขอโอกาสที่จะกลับมาอีกครั้ง ขอโอกาสที่จะแบบ เอ่อ มาแก้ไขความผิดที่ตัวเองก่อขึ้นอีกครั้ง ซึ่งโบรู้สึกว่ามันมีความแบบบาดเจ็บมีความเสียใจอยู่ตรงเนี้ย มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่ายังไม่ได้อยากจะตัดสินใจที่จะให้หรือไม่ให้โอกาส หรือว่าแทบจะแบบไม่อยากยุ่ง อาจจะแบบคุยกันแล้วก็อาจจะแบบถอยหนีไปเลยก็ได้ หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการเงินค่ะ การมีของเงินมาหยิบยืมอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องระมัดระวังการถูก เอ่อ ไม่ชำระตามกำหนดนะคะ หรือว่าอาจจะแบบยืมแล้วก็งีบหายไปเลย อันนี้คือต้องระมัดระวังสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ ก็ ก็ ก็อาจจะต้องตัดสินใจดูเครดิตหรือดูสภาพคล่องความพร้อมของตัวเองจริงๆว่าพร้อมหรือเปล่า โอเคหรือเปล่านะคะ ที่จะให้หยิบยืม เพราะว่าบางทีให้หยิบยืมไปแล้วก็กลายเป็นว่าแบบเอ็นดูเขาเอ็นเราขาด อันนี้ก็คือต้องระมัดระวังด้วยนิดนึงนะคะ แต่ในเรื่องของการเงินหรือว่าสภาพความเป็นอยู่ครอบครัวโบรู้สึกว่าก็ค่อนข้างที่จะ enjoy มีความสุข แล้วก็ไม่ได้มีอุปสรรคอะไรมากมายนะคะ ในส่วนของ อืม คนที่บ้านนะคะก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ผู้ใหญ่ก็จะแข็งแรงสมบูรณ์ดีนะคะในก็ไม่มีต้องระมัดระวังในเรื่องของการเอ่อ เกี่ยวกับกระดูกข้อต่อนะคะเจ็ดดาบอันนี้ก็คือต้องระมัดระวังด้วยก็อาจจะมีมีซ้นมีกระแทกมีเอ่อใส่เฝือกอันนี้ก็คือต้องระมัดระวังนะคะแต่ว่าก็ไม่ไม่ได้เป็นปัญหาหนักหรือว่าเป็นปัญหาใหญ่ขนาดนั้นเนาะอืม เดี๋ยวเรามาดู เอ่อ ลายปัก มาดูกัน สำหรับปักต้นเดือนค่ะชาวราศีมังกรการงานสำหรับลูกจ้างพนักงานบริษัทเนาะ สำหรับพนักงานลูกจ้างบริษัทนะคะก็ถือว่าสามารถโฟลว์งานไปได้อย่างเรื่อยๆนะคะมีช่องทางมีลู่ทางที่จะแก้ไขปัญหาแต่คือมันมันเหมือนกับว่าบางทีเราอาจจะอยู่สบายจนชินอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็มีอุปสรรคมาทดสอบเราบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะแต่ถือว่าโฟลว์ไปได้ด้วยดี สำหรับธุรกิจส่วนตัว สำหรับ ธุรกิจส่วนตัวเนาะโอเคสำหรับธุรกิจส่วนตัวโบรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะราบรื่นดีพอสมควรนะคะสำหรับธุรกิจส่วนตัวก็เอ่อมีเป้าหมายต่างๆที่อยากจะทำได้ยอดได้เป้า มีหลายสิ่งหลายอย่างที่อยากจะทำโบรู้สึกว่าก็สามารถเริ่มดำเนินการได้นะคะแต่ว่าต้องคำนวณเงินคำนวณ budget คำนวณปัจจัยต่างๆที่เอ่อจะเกิดขึ้นหรือว่า pocket money ในกระเป๋าเราด้วยว่าเราจะขยับขยายกิจการ บางสิ่งบางอย่างไปแล้วมันจะโอเคไหมอะไรประมาณนี้เพราะว่ามันยังแบบมีความเสี่ยงที่จะลงทุนอยู่พอสมควรเนาะ สำหรับในเรื่องของสุขภาพ ในเรื่องของสุขภาพค่อนข้างสมบูรณ์แข็งแรงดีค่ะ ถามว่าต้องระมัดระวังอะไรไหมโบรู้สึกว่าก็ต้องดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอไปหาคุณหมออย่างสม่ำเสมอตามนัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าบางคนต้องแบบมีแผนในการตรวจสุขภาพอะไรอย่างงี้ก็ต้องดำเนินการตามแผนตามแผนนะคะเพื่อแบบเช็คตัวเองอยู่เรื่อยๆในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของการเงิน การเงินค่อนข้างมีลู่ทางใหม่ๆเข้ามานะคะ ว่าอยากจะทำอะไร อยากจะ เขาเรียกว่า เปิดลู่ทางใหม่ๆหรือว่าเอาเงินไปใช้จ่ายกับการดูแลสุขภาพของตัวเองหรือว่าในสิ่งที่ตัวเองอยากได้ก็ค่อนข้างที่จะดีพอสมควร ในเรื่องของโชคลาภลาภลอย ในเรื่องของโชคลาภลาภลอย อืม ค่อนข้างเงียบๆนะคะ ไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นะคะ ในเดือนนี้ โชคลาภลาภลอย น่าจะมาจากในเรื่องของการงานมากกว่า การได้รับของขวัญได้รับโบนัสอะไรอย่างนี้ แต่ว่าถ้าเป็นถูกหวยรวยเบอร์โบไม่เห็นเนาะ การเรียนของน้องๆหนูๆ การเรียนของน้องๆหนูๆ สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นหนึ่ง คิดแล้วต้องลงมือทำนะคะ ต้องขยัน ใส่ใจต้อง มีความแบบสม่ำเสมอ นะคะ คิดแล้วต้องลงมือทำนะคะ ไม่ใช่ว่าคิดว่าวันนี้จะอ่านหนังสือ แล้วอ๋อเดี๋ยวก่อนก็ได้ผัดวันประกันพรุ่งอย่างนี้ไม่เอานะคะ การรอความช่วยเหลือจากเพื่อนหรือว่ารอแบบเช่นการบ้านหวังหลอกเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนทำให้อันนี้คือไม่ควรนะคะ เพราะฉะนั้นมันอาจจะทำให้แบบบางทีเราไปฝาก ความหวังกับคนอื่นไม่ได้ เราควรที่จะได้มาด้วยเอ่อ ความสามารถของเราเองนะคะ ศักยภาพของเราเองนะคะ ก็จะจะได้ทำให้เราทบทวนความรู้ต่างๆเพิ่มมากขึ้นด้วย แต่ว่าถ้าเราแบบยิ่งเรารอเราหวังรอการช่วยเหลืออะไรเงี้ย ก็อาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจไว้นะคะ อาจต้องระมัดระวังนิดนึง เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ปากปลายเดือนค่ะ มาดูกันที่ปากปลายเดือนค่ะ พนักงาน ลูกจ้าง พนักงานบริษัท พนักงานโรงงาน การงานจะเป็นยังไงบ้าง การงานค่อนข้างมีคนสนับสนุนนะคะ เพื่อนร่วมงานก็ เอ่อ ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ให้ความร่วมมือนะคะ แล้วก็ให้ เขาเรียกว่าสามารถผลักดันสิ่งต่างๆให้เกิดไปได้ตามเป้าหมาย แต่ระมัดระวังเรื่องของข้อผิดพลาด เอ่อ รู้สึกว่าเรามีการตั้งเป้าหมายอะ แต่บางทีมันอาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จขนาดนั้น เช่น มันสามารถโฟลว์งานไปได้จบ แต่ว่ามันอาจจะต้องมีงานต้องมาแก้ต้องมาซ่อม หรือว่างานค้าง งานที่ เกิดของเสีย อันนี้ก็คือต้องระมัดระวัง เพราะฉะนั้นการรีบทำอะไรมากเกินไป หรือว่าการไว้ใจบุคคลอื่นที่ ที่เราไม่ได้แบบไปตรวจสอบ คือไว้ใจมากจนแบบ เออ ปล่อย ปล่อยละเลยจนเราไม่ได้ไปทวนหรือตรวจสอบอีกที มันก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาย้อนหลังก็ได้ อันนี้ก็ต้องระมัดระวัง ในเรื่องของธุรกิจกิจการส่วนตัวนะคะ เจ้าของธุรกิจกิจการส่วนตัว โอเค มันก็มี มันไม่ใช่ว่าเป็นอุปสรรค แต่ว่าสำหรับใครที่เปิดธุรกิจกิจการใหม่ในช่วงนี้ก็อาจจะยังมีอุปสรรคบ้างนะคะ มี เอ่อ บท มีบทเรียน มีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องให้เรียนรู้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในเรื่องของธุรกิจ สำหรับใครที่ค้าขายดำเนินธุรกิจมา เอ่อ อยู่แล้ว อย่างเงี้ยค่ะ ก็แน่นอนแหละ ต้องประเมินสถานการณ์ล่วงหน้าว่าช่วงนี้ควรจะลดเบาเพิ่มเติมอะไรยังไง ก็พยายามวางแผนจากประสบการณ์จากสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ แต่ แต่ว่าอย่าแบบ เขาเรียกว่าตั้งเป้าไปทีละขั้นทีละสเต็ปนะ อย่าหักโหมจนมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ย ในเรื่องของสุขภาพ สุขภาพระมัดระวังในเรื่องของความเครียดนะคะ จากการทำงาน หรือแม้กระทั่งสุขภาพ เอ่อ สุขภาพจากผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านก็ได้เนาะ พยายามแบบ อ่ะ หาวิตามิน หายาหรือบำรุง แล้วก็ดูแลรักษาตัวเองแก้ไขตั้งแต่นั้น เขาเรียกว่าวางแผนวางแผนในเรื่องของสุขภาพตั้งแต่เนิ่นๆเนาะ อย่ารอให้ป่วยแล้วค่อยรักษา อันนี้มันจะส่งผลดี อย่าแบบ อ่ะ เห็นแค่สิบบาท ยี่สิบบาท ไม่เป็นไรหรอก ยังไม่ไปหาหมออะไรอย่างเงี้ย กินยาเองก็ได้ ก็คือถ้าสมมติว่ามันเป็นเหตุ เอ่อ ลักษณะของอาการปกติผิดปกติเราก็ควรจะแบบ อ่ะ ไปหาหมอยอมลงทุนซะหน่อยอะไรประมาณนี้นะคะ ในเรื่องของการเงิน ภาพรวมของปากปลายเดือน การเงิน ภาพรวมของปากปลายเดือนก็ค่อนข้างที่จะดีนะคะ การเงินค่อนข้าง enjoy ดีนะ ค่อนข้าง enjoy หลั่นล้าชีวิตสบายๆ ราบรื่นได้ในช่วงปักปลายเดือนนะคะ ขาดก็จะมีมาเติมอะไรประมาณนี้ ในเรื่องของโชคลาภลาภลอย โชคลาภลาภลอยนะคะ อาจจะมาได้จากความฝัน ฝันถึงบุคคลในครอบครัว ฝันเห็นบุคคลในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิง หรือผู้ชายนะคะ มีเกณฑ์ที่แบบเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในคนหรือคนในครอบครัวอย่างเงี้ย อาจจะเอาในเรื่องของโชคลาภลาภลอยมาให้ ในเรื่องของการเรียนน้องๆหนูๆ การเรียนของน้องๆหนูๆสอบก็สามารถรู้ร่วมผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ค่อนข้างดี ทำงานมีผลงานได้ดีนะคะ ดีมากดีมากนะ ก็มันเป็นผลจากการขยันหมั่นเพียร หรือว่าเป็นผลจากการที่เราเตรียมตัวเก็บคะแนนต่างๆอย่างเต็มที่ เราก็จะได้คะแนนหรือว่าในเรื่องของการเรียนก็จะผ่านฉลุยเนาะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราไม่ตั้งใจเราไม่ส่งหรือว่าเราไม่ทำงานตามงานอะไรเงี้ยก็ อาจจะมีอุปสรรคบ้างนิดหน่อยนะคะ ในส่วนของปลายเดือนนะคะ โอเค ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้จนจบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง MuMinimal ใครที่เข้ามาดูใหม่ยังไม่ได้กดติดตามไม่เป็นไรค่ะ กดไลค์หรือว่ากดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้โบหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่เดือนหน้าก้าวสู่ ห้าพัน ซับไปด้วยกัน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย